ตัวนี้ปลายทางจังหวัดอำนาจเจริญครับ เพิ่มลูกเล่นตุกติกใหม่มาเล็กน้อยครับ ตัวนี้จะเป็นจอแสดงกระแสไฟที่ว่ารอบปรับรอบมอเตอร์ของเครื่องครับ ตัวนี้จะทำงานแบบระบบออโต้นะครับ ก็คือเอาแปลงลงเครื่องทำงาน ยกแปลงขึ้นเครื่องดับ ก็ดูตามคลิปนะครับ อันนี้เป็นออปชั่นเสริมนะครับ ก็คือปรับความเร็วรอบมอเตอร์ครับ แล้วก็มีไฟ มีจอแสดงกระแสไฟว่ารอบปรับรอบครับ ที่ด้านล่างครับ ดูนะครับ ยกแปลงขึ้น เครื่องก็จะดับนะครับ เอาแปลงลง เครื่องก็จะทำงาน หลังเลิกงานมีวาล์วปล่อยน้ำทิ้งอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ปล่อยน้ำทิ้ง